ค่ะวันนี้ก็นะคะขอบคุณอ่าคุณแม่แจงมากๆเลยนะ ที่ท่านมีความเมตตานะ ทางต้นสับปะรดนะให้กับประชาช้างหลายๆช่องนะ ทั้งหมดก็สิบเก้าช่องนะคะคุณแม่คะกราบขอบคุณคุณแม่แจงเป็นอย่างสูงมากๆเลยนะ ก็ขอให้คุณแม่นะคะมีความสุขความเจริญนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนานะ ลำลำนี้โดยเฮงยิ่งขึ้นไปนะคะคุณแม่จ๋ากราบขอบคุณคุณแม่แจงเป็นอย่างสูงด้วยนะ ก็ทั้งหมดแบ่งกันก็สิบเก้าช่องนะคะคุณแม่คะ นี่คำคูณก็ได้ทานแล้วนะได้ทานต้นสับปะรดของคุณแม่แจงนะ อย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะคุณแม่จ๋านี่นะ ทานก่อนเพื่อนเลยนะคะคุณแม่จ๋า ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะ คำคูณก็ได้ทานต้นสับปะรดของคุณแม่แจงแล้วนะ อย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะคุณแม่จ๋าสาธุบุญด้วยนะ กราบขอบคุณคุณแม่อ่าคุณแม่แจงเป็นอย่างสูงด้วยนะคะขอบคุณค่ะ